วันนี้ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี บางท่านคอมเมนต์เข้ามาถามผมว่า เทพโยทำไมเวลาผมดูทีวีลาว ผมฟังไม่ค่อยเข้าใจ เหมือนภาษาอีสาน มันเหมือนกันไหมภาษาลาวกับภาษาอีสาน นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ทักทายสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ตอนนี้เวลาหกโมงเย็นนะครับทุกคน เมืองไทยกับประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับพี่น้อง ผมมาย่างออกกำลังกายครับพี่น้อง ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับทุกคน นี่นะครับ ลงไปนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะครับทุกคน อ่า ทางลงไปนี่ครับ ตามป้ายนะครับ เป็นสวนสาธารณะ เข้าเรื่องเลยด้วยกันนะครับทุกท่าน คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เวลาดูทีวีในสปปลาวเนี่ย อย่าว่าแต่พี่น้องคนอีสานนะครับ คนในประเทศลาวเองก็ยังไม่เข้าใจก็มีเยอะแยะนะครับ เพราะว่าภาษาราชการในลาวเนี่ย ส่วนมาก เวลาเขาออกสื่อทีวีเขาอ่านข่าวใช่ไหมครับ มันเป็นภาษาที่คนลาวทั่วๆไปไม่ค่อยใช้นะครับ คนลาวทั่วๆไปเวลาเว้ากันเนี่ยก็คือสิทางใกล้ๆกับทางอีสานนี่แหละครับพี่น้อง คล้ายๆกัน อ่า ยกตัวอย่างครับพี่น้อง เวลาจะเบิ่งทีวีลาวเด้อครับพี่น้อง โดยเฉพาะข่าว ผมฟังข่าวดูเด้ ฟังข่าวบ่อย ผมเห็นเพิ่นอ่านข่าวนะว่า อ่า ยกตัวอย่างเนาะพี่น้อง ชาวบ้านเมือง ชาวบ้านเมืองอาจสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขต ซอยกันออกแรงงาน อ่า ซ่อมแปลงเส้นทางเปตง แม่นอิหยังคือเส้นทางเปตง คนลาวทั่วๆไปอาจจะบ่เข้าใจนะครับ เส้นทางเบตงเนี่ยผมเพิ่งเข้าใจคือกันล่ะครับพี่น้อง มันเป็นภาษาราชการในลาว เส้นทางเบตงก็คือว่าเส้นทางหลักหรือว่า main road นะครับ เป็น main road ก็คือเส้นทางหลัก เวลาจะไปเบิ่งข่าวในสปปลาวนะครับ ข่าวในทีวีนะครับ หลายคำที่บ่เข้าใจ บ่ว่าแต่คนอีสานครับพี่น้อง มันเป็นภาษายุคใหม่ ที่เวลาเบิ่งข่าวคิดเบิ่งนะคนลาวในต่างประเทศนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะลาวอพยพ หนีมาตั้งแต่สมัยเวียงจันทน์นะครับพี่น้องมาอยู่ในต่างประเทศ เวลาที่เขาเบิ่งทีวีลาวนะพี่น้อง หลายคำที่เขาบ่เข้าใจ เพราะว่าสมัยก่อนมันบ่มีแบบนี้ ภาษาที่ใช้ในราชการลาวเนี่ย มัน มันพวมได้ยินตั้งแต่หลังการปฏิวัติยึดอำนาจเปลี่ยนแปลงสถาปนาเป็นสปป.ลาว สมัยก่อนเขาบ่ได้อ่านข่าวแบบนี้เด้ในลาว ลองลองไปฟังลาวนอกเด้อพี่น้อง หมายถึงลาวสมัยเวียงจันทน์นะพี่น้องบ่คือกันนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างข้อที่สองเนาะ อ่า ที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอ่านข่าวเพิ่นว่า อ่า เจ้าหน้าที่ได้ได้สุมใส่เฮ็ดเวียกเพื่อประชาชน คำว่าสุมใส่นี่มันคืออิหยัง พี่น้องเจ้าเข้าใจบ่เวลาเจ้าฟังเจ้านึกภาพออกบ่ เจ้าหน้าที่ได้สุมใส่เฮ็ดเวียกเพื่อประชาชน คำว่าสุมใส่นี่เฮาเฮานึกถึงกองไฟที่เฮาเอาโยนหยังสุมใส่กันน่ะพี่น้องสุมไฟนะ แต่ว่าถ้ามาแปลความหมายก็คือว่าได้เอาใจใส่สุมใส่ก็คือแปลว่าทุ่มเทนะพี่น้อง ทุ่มเท เอาใจใส่เบิ่งแยงนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นอ่านข่าวว่าเจ้าหน้าที่ได้สุมใส่เวียกงาน อ่า ถ้าแปลเป็นไทยก็คือทุ่มเท อ่า ทุ่มเทในการทำงานเพื่อประชาชน นี่แหละครับพี่น้อง ผมก็เลยบอกว่า ภาษาลาวกับภาษาอีสานถ้าภาษาปากเว้าทั่วๆไป ตั้งแต่อดีตนะครับ ระหว่างคนสองประเทศบ่ได้ต่างกันเลยครับพี่น้อง คือกัน แต่ว่าแน่นอนนะครับพี่น้องว่าระบบการปกครอง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเฮ็ดให้คนลาวกับคนอีสานนี่ห่างกัน คิดบ่คือกัน คิดแตกต่างกันครับพี่น้อง ญ้อนว่าระบอบการปกครองเราบ่คือกัน พี่น้อง อ่าถ้าย้อนไปสมัยยังน้อยครับพี่น้อง เป็นหยังเพิ่นจั่งกีดกัน สมัยลาวเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆ หรือว่าสถาปนาเป็นคอมมิวนิสต์ลาว หรือว่าเป็นสปป.ลาว ตอนเปิดประเทศใหม่ๆ เป็นหยังเพิ่นจั่งบ่อนุญาตให้ อ่า เวลาโทรไปขอเพลงในวิทยุลาวแม่นบ่ครับ อ่า คนลาวโทรไปขอเพลง เป็นหยังเพิ่นบ่ให้เปิดเพลง เพลงไทยอีสานเอาง่ายๆครับพี่น้อง คันสิเอิ้นว่าลาวอีสานก็สิผิดกันอีก เอิ้นไทยซะ ไทยอีสานเป็นหยังบ่ให้เปิดในคลื่นเดียวกับเพลงลาว เพิ่นบอกว่าย้านมันแยกกันบ่ออก จักตัวใดเพลงไทย จักตัวใดเพลงลาว เพราะว่าเรามาจากถิ่นเดียวกัน รากเหง้าเดียวกัน แต่พยายามที่จะแยกกัน เพราะว่าเราแบ่งกันคนละประเทศแล้วนะครับ แล้วก็สิมีคอมเมนต์หนึ่งครับพี่น้อง อันนี้เป็นคอมเมนต์เป็นภาษาลาว อ่า เพิ่นคอมเมนต์มานะครับ อ่า ขออนุญาตขึ้นคอมเมนต์เพิ่นนะครับ เพิ่นบอกว่าเป็นหยังจะต้องเล่าเรื่องอดีต มาให้ผิดกัน เล่ามาก็บ่ได้หยังเกิดขึ้น ควรจะโฟกัสไปข้างหน้าและอนาคต บ่มีไผรู้ความจริงดอกว่าซั่นนะครับพี่น้อง ที่เล่ากันสู่ฟังนี่บ่แม่นว่าเล่าให้ผิดกันเดะ เล่าให้ฟังว่าสาเหตุเป็นหยังเราจั่งคิดเห็นแตกต่างกัน ความคิดเราน่ะ เพราะว่าเราแบ่งประเทศกันแล้ว อ่า เราแบ่งประเทศกันแล้วเราบ่ปฏิเสธพี่น้อง มันบ่คือสมัยอดีต เป็นหยังเราจั่งนำเสนอ ย้อนทุกคนอยากรู้จักอดีตเจ้าของ อดีตเจ้าของเป็นแบบใดที่มาที่ไป บรรพบุรุษรากเหง้าเจ้าของมาจากไสนะครับ มันบ่แม่นเล่ามาให้ผิดกันเด้อย่างที่เพจที่เขาโพสต์ลง อ่า ที่เขาโพสต์ลงถามว่า ภาษาอีสานบ่มีในโลก มีแต่ภาษาลาว อันนี้มันก็เป็นประเด็นหนึ่งความคิดหนึ่ง เพราะว่าประเทศไทยมันเป็นประเทศอิหยังครับ ประเทศเสรี เอาลองไปโพสต์แบบนี้ในสปป.ลาวติล่ะ สร้างความปั่นป่วนในสังคมลาว เกิดความบ่สงบเป็นภัยต่อความมั่นคง ตำรวจลาวจับซ้ำ แต่ในประเทศไทยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็น ใช้วิจารณญาณในการรับฟังในการเสพสื่อ แล้วแต่ความเชื่อไผมันครับพี่น้อง เฮาบังคับกันบ่ได้ สมัยนี้ครับพี่น้อง เฮาสิมัวแต่ปิดหูปิดตาประชาชนจำกัดสิทธิเสรีภาพอย่างเดียว ประเทศบ่ไปไสดอก เนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องเปิดกว้าง เปิดกว้างให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศตัวเอง ซุมื้อนี้ถ้าเปรียบเทียบพี่น้องครับ ถ้าสปป.ลาวเนี่ย มองไปข้างหน้า เบิ่งไปข้างหน้า อย่าสิไปจมปักกับอดีตหลาย จมปักไปก็ผิดกัน เถียงกัน สิ่งที่เฮาคิดมันอาจสิเป็นไปบ่ได้คือในอดีตแล้ว สิย้อนไปเมื่อประมาณร้อยกว่าปี สองร้อยปี ก่อนฝรั่งเศสเข้ามา เฮ็ดหยังบ่ได้ คันฝรั่งเศสบ่เข้ามา อีสานกับลาวกับไทยก็อยู่ในผืนแผ่นเดียวกัน ไม่มีคำว่าสปป.ลาว ผมกล้าพูดเลยนะ เพราะสปป.ลาวสถาปนาเป็นประเทศลาวนี่ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า คือ สองห้าหนึ่งแปด ประมาณ ห้าสิบ ปี เมื่อก่อนลาวเรียกว่าล้านช้าง ไม่ได้เรียกว่าประเทศลาวหรือสปป.ลาวนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดแชร์คอมเมนต์กันเข้ามานำด้วยครับพี่น้อง ขออนุญาตครับ ออกกำลังกายก่อนครับ อากาศตอนนี้ติดลบแค่หนึ่งองศาครับพี่น้อง สบายสบายชินแล้วครับพี่น้องครับ ชินแล้ว สิให้เบิ่งข้างเทิงครับพี่น้อง หรือว่าข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องครับ นี่คือเป็นบ่อน้ำนะครับ ที่ที่เคยตกปลา ช่วงหน้าร้อนนะครับ ก็จะมาตกปลากันที่นี่ครับ ทุกคนข้างทางครับ เห็นเห็นไหมครับทุกท่าน อยู่ข้างทางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำแข็งนะครับ เพิ่งจะละลาย ผมก็ไม่รู้นะครับ ว่าปลามันอยู่ได้ยังไง อยู่ใต้น้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็ฝั่งโน้นก็จะเป็นสวนสาธารณะครับ ลงไปที่ผมขึ้นมาเมื่อกี้นั่นแหละครับ ทุกท่าน พาลงไปดูนะฮะทุกคน ปลาอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่ในบ่อเนี่ย ใต้บ่อเนี่ยตัวใหญ่มากนะครับพอเวลาเราตกเนี่ย เราต้องอ่าลงทะเบียนนะครับ ทุกคน บ่อลึกอยู่ครับ ประมาณ ผมเคยถามเขานะ ประมาณเกือบสองเมตรครึ่งอะนะครับนะครับ ประมาณสองเมตรกว่าๆบ่อเขามีปลาเยอะครับ เขาบอก ผมเคยตกได้เยอะอยู่นะครับ ทุกคนแต่ว่าต้องเสียเงินนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ ทุกท่านสบายดี สวัสดีครับ